My wife
สวัสดีค่ะ
busy.
Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ ไม่ได้มาทักทายกันนานนะคะ วันนี้ก็ ไปตลาดกันค่ะ ก็จะไปซื้อกระถางนะคะ เมื่อวานซื้อมาแล้วกระถางที่มันเป็นยาวๆนะคะ วันนี้ก็จะไปอีกค่ะ ไปเอากระถางอีกนะคะ เพราะว่า ดูแล้ว มันต้องใช้กระถางเล็กด้วย เมื่อวานเราซื้อกระถางใหญ่เนาะ วันนี้เราก็เลยจะได้กระถางเล็ก ช่วงนี้ก็ยุ่งๆเกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะ จัดหน้าบ้านค่ะ ก็เลยไม่ได้มาทักทายทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่ายังไง หน้าสดมากนะคะ <laughs> ก็ไปดูกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไปซื้อสีแดงมานะคะ เมื่อวานเราไปซื้อสีเทามาอันนี้นะคะ นี่ วันนี้ก็เลยไปซื้อสีแดงมาเพิ่มค่ะ ดูสิ นู่นไปถึงไกลแล้วค่ะ โอ้ย เดี๋ยวจะเอาสีเทาตัวเล็กไปเปลี่ยนคืนที่ร้านนะคะ ทางร้านเขาใจดีให้เปลี่ยนคืนได้ค่ะ เพราะเราซื้อเขาประจำไหมคะ รอนก็ยกนะคะ เดี๋ยวไปเอากระดาษออกก่อน หน้าที่เราคือเอากระดาษออกนะคะ เอากระดาษลัง ออก หน้าที่รอนคือยกค่ะ สวยไหมคะ ซื้อมา10แล้วเมื่อวานเอามาแล้ว2ก็เป็น12นะคะ ที่จะใช้ค่ะ ดูรอนดูรอนนู่น วางเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะนี่ มาดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาต้นไม้มาวางค่ะ เดี๋ยวรอนจะต้องเอา น้ำเข้าก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รดน้ำเอง เราจะให้มันแบบว่า เปิดน้ำแล้วก็ให้มันแบบหยดเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง คือตัดใจเมื่อวานจะเอา ตัวใหญ่ๆตัวเนี้ย จะเอาสีแดงหรือว่าสีเทา ก็เลยตัดสินใจเป็นสีเทา แต่ความอยากได้สีแดงก็ยังอยากได้อยู่ ก็เลยเอา ตัวเล็กเป็นสีแดงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าต้นไม้เราจะลงแบบไหนเราถ่ายมามั่งแล้วแหละว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะใส่ต้นไม้แบบไหน รอรอนทำตรงนี้เสร็จก่อนค่ะ ก็มาดูนะคะว่าผลงานเราจะเป็นยังไงค่ะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ คนอยากบ๊ายบายบ๊ายบายแบบ
Bye bye, babe.
อืม